ทำสิ่งนี้ทุกวันและรับพลังงานใหม่ ข้อความจากผู้สร้าง จัดทำโดยแดเนียล สครันตัน เราอยู่ที่นี่เพื่อคุณเราคือผู้สร้างเราเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่ทางกายภาพในมิติที่ 12 และเราพร้อมให้ความช่วยเหลือ คุณมีงานให้ทำมากมายที่ต้องร่วมงานบนโลกนี้ในเวลานี้และเราขอแนะนำให้คุณตรวจสอบอยู่บ่อยขึ้นเพื่อสัมผัสและสัมผัสถึงสิ่งที่มีอยู่สำหรับคุณคุณได้อยู่มาระยะหนึ่งแล้วในช่วงชีวิตนี้และหลายๆคนที่ได้รับการส่งสัญญาณนี้ก็คงตื่นตัวมาระยะหนึ่งแล้วเช่นกันดังนั้นคุณอาจไม่รู้ว่ามีอะไรใหม่มีอะไรให้คุณตอนนี้ซึ่งไม่ใช่ก่อนหน้านี้เพียงเพราะคุณยังไม่ได้ตรวจสอบการเช็คอินเป็นแนวทางปฏิบัติที่สำคัญสำหรับคุณและเป็นสิ่งที่ต้องทำในแต่ละวัน คุณอาจพูดว่า ฉันเคยพยายามสื่อสารกับไกด์นำทางของฉันมาก่อนหน้านี้แล้วแต่มันก็ไม่ได้ผลเลย หรือคุณอาจพูดว่า ฉันไม่ใช่ผู้ฝึกสมาธิที่ดี ฉันเคยลองมาแล้วและฉันก็ทำได้ไม่เก่งนัก คุณอาจบอกไปว่าคุณได้พยายามแสดงบางสิ่งให้ประจักษ์หลายครั้งในอดีตแต่ไม่ประสบความสำเร็จ แต่เราอยากจะบอกคุณว่าสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดถูกสร้างขึ้น โดยคุณคนเก่าตัวตนเก่าในพลังงานรุ่นเก่าเราต้องการเตือนคุณว่าคุณกำลังจะได้รับการอัปเกรดและการเปิดใช้งานแม้ในขณะที่คุณนอนหลับและพลังงานที่อยู่บนตัวคุณในตอนนี้ก็เคลื่อนไหวเร็วกว่าเมื่อ1ปี2ปีหรือ5ปีที่แล้วมากเราอยากแนะนำให้คุณไม่รู้ว่าคุณเป็นใครและมีความสามารถอะไรในตอนนี้เพราะคุณไม่เคยเป็นเวอร์ชั่นนี้มาก่อนและคุณไม่เคยสัมผัสโลกมิติที่4เวอร์ชั่นนี้มาก่อนมันเป็นดินแดนใหม่สำหรับพวกคุณทุกคน ดังนั้นเราจึงแนะนำให้เช็คอินทุกวันคือนั่งสมาธิทุกวันเพื่อดูว่ามีอะไรบ้างเอื้อมมือออกไปนอกร่างกายของคุณและเข้าไปในสนามของคุณเพื่อสัมผัสว่ามีอะไรอยู่ที่นั่นเปิดจักรมงกุฎของคุณเพื่อเปิดเผยสิ่งที่คุณขอตรวจสอบให้แน่ใจว่าคุณกำลังตรวจสอบจักรของคุณเพื่อดูว่ามีพลังงานที่ต้องการความสนใจจากคุณหรือไม่นอกจากนี้การตรวจสอบจักรเหล่านั้นจะช่วยให้คุณทราบว่าตอนนี้คุณสามารถเข้าถึงของประทานและความสามารถทางจิตวิญญาณของคุณมากขึ้นหรือไม่ อย่าคิดว่าคุณถูกกำหนดให้เป็นเหมือนเดิมวันแล้ว วันเล่าหรือคิดว่าคุณถูกกำหนดให้เผชิญกับข้อจำกัดเดิมๆสัปดาห์แล้วสัปดาห์เล่าเดือนแล้วเดือนเล่าและปีแล้วปีเล่าคุณกำลังเติบโตไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นและไม่สำคัญว่ามันจะดูเป็นอย่างไรและจนกว่าคุณจะปรับตัวและรู้สึกถึงพลังที่อยู่รอบตัวคุณคุณจะไม่มีทางรู้ว่ามีอะไรให้คุณบ้างบัดนี้พวกคุณที่อ่อนไหวมากกว่าเซนซิทีฟมากก็ทำสิ่งเหล่านี้ได้โดยไม่ได้พยายามอะไรเพราะมันเป็นธรรมชาติมากที่คุณจะรู้สึกและสังเกตได้ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่มีระดับความอ่อนไหวเท่ากันและไม่ใช่ทุกคนที่มีระดับความสำเร็จเท่ากันในการปรับจักระความรู้สึกและพลังงานรอบตัวและนั่นคือเหตุผลที่คุณต้องการคนแบบเราที่สามารถมองเห็นได้จากมุมที่สูงและเราสามารถบอกคุณได้ว่ายังมีพวกคุณที่ก้มหัวอยู่มากพอแล้วที่ไม่ใส่ใจมากพอที่จะต้องการให้เราส่งมอบสินค้าประเภทนี้ให้กับคุณ ของการส่งสัญญาณละทิ้งความคิดความเชื่อเกี่ยวกับตัวเองและขีดจำกัดของตัวเองและเปิดใจรับความเป็นไปได้ใหม่ๆที่จะมาถึงคุณในวันนี้ที่ไม่ใช่เมื่อวานและคุณจะต้องประหลาดใจเรารับประกันได้เลย เราคือผู้สร้างและเรารักคุณมาก